ลาบงัวน้อยครับผม อืม อืม แซ่บครับ โอ้ย ใส่คำใหญ่ๆบ่กันนะพี่น้องเอ้ย คักๆบ่กันนะ คำโป่มๆกันนะ ลองคำใหญ่ๆเนาะจังแซ่บเนาะพี่น้องเนาะเอ้า ใส่กับบักเขือ อืม ก้อยขมแก้มมะระครับผม มา อืม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปลายสู้ขู่สุขคนครับผมเมื่อนี้ว่าพ่อกับว่าแม็กพากินพี่น้อง บ่แม็กได้ ลาบงัวน้อยก้อยงัวน้อย มาฝากมาต้อนพี่น้องครับผม ผักนางอย่าจัดหน้าจัดเต็มพี่น้องก็มีฮอดบักเขือ ยอดผักไส้มะระ แล้วก็ผักแพรวก็มี สะระแหน่ก็มีพริกสดพี่น้องโอ้ยมีฮอดต้นหอมใหญ่มาอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ โอ้ยมาเซ่ๆว่าแม็กทางใกล้ทางไกลพี่น้องผักมาเป็นสวนเลยเด้อมื้อนี้ โอ้ ก้อยมาแบบขมๆเด้อพี่น้อง ขมคักๆเลยล่ะพี่น้องเอ้ย เฮ้ย หิวข้าวแล้วเอาเลยพี่น้อง ลาบงัวน้อยครับผม อืม อืม แซ่บครับ โอ้ อันนี้คมตึงกันเลยนี่พี่น้อง <coughs> โอ้ เป็นหวัดเป็นไข้ก็ยัง ใกล้สิเซาแล้วพี่น้อง โอ้ย ใส่คำใหญ่ๆบ่กันนะพี่น้องเอ้ย คักๆบ่กันนะ คำโป่มๆกันนะ ลองคำใหญ่ๆเนาะจังแซ่บเนาะพี่น้องเนาะเอ้า ใส่กับบักเขือ อืม ว้าว แซ่บเลยครับ ตามสูตรครับตามสูตร <coughs> สูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้อง สูตรบ่าวแม็กจังซี่เด้ มากินแก้มผักพี่น้องเดี๋ยวว่ากันเนาะ นี่เอาสิดูครับผม ก้อยขมแก้มมะระครับผม มา อืม โอ้ แซ่บแฮงครับ <coughs> พวกนี้บ่มักลาบมักก้อยบ่มักดิบครับขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ของแซ่บแล้วคนมัก ยายแก้มมะระแล้ว <coughs> มันแก้ม ต้นหอมใหญ่ หรือว่าหอม หอมญี่ปุ่นบ่หรือหอมเกาหลีก็ว่ากันเนาะพี่น้อง ต้นบักใหญ่เลย พู้นน่ะ โอ้ มาครับมามา อืม ขมอร่ำดีขนาดพี่น้องเลย คุณนะ <coughs> มื้อนี้บ่ได้ฟักเด้อพี่น้อง ซอยเอาครับผม ซอยที่ซอยที่ นี่ มา ได้เรื่องครับ พริกสดนี่กับเผ็ดขนาดพี่น้อง ถึงนี่ดีครับ มันจะแนวคักๆผักเข้ากับป้อมลงไปเลย อืม อืม ขมอำลำไปทำกันเลยพี่น้อง โหระพาผักแพรวยอดมะระ สะระแหน่ เอาใส่เสร็จเลยพี่น้อง คุยเลยครับผม <coughs> เอา มาครับมามามาพี่น้อง อืม คัก อืม พอแล้วพี่น้อง ขออนุญาตเป็กก่อนนะพี่น้อง ต้นคลิปก็เป็กเลยพี่น้องแต่ว่าเป็กไม่ได้เป็กในคลิปเนาะ ขออนุญาตเด้อครับ โอ้ยากน้ำกรดน้ำเกลือนะพี่น้องเนาะ ต้องหลีกเลี่ยงในจักหน่อย มีกฎมีเกณฑ์เนาะ รักแก้วครับ โอ้ โอ้ จะมันคักพี่น้องเอ้ย เนื้อพลอยๆเลยครับผม ค่อยคมๆแบบนี้ อืม อ๋อ เอาพี่น้อง คลิปหน้าคลิปไม่พ่อกันไหมครับผมอยู่ดีไม่แห้งเด้อพี่น้องเด้อ นอนรับเพลงเงินหมื่นนอนตื่นในแสนครับ สำหรับนี้บ่แม่ขอลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ